สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดก็จะมาแจกสูตรหวยยี่กี่นะคะไปปักสิบล่างนะคะทุกคนเล่นได้ทุกห้องนะคะ ทุกคนก็เอาไปดูว่ามันเดินดีไหมนะคะสูตรนี้ลองไปเล่นดูเทสดูสักรอบสองรอบก่อนนะคะว่าถ้าสมมติว่ามันเข้าเราค่อยเอาไปเล่นนะคะเซฟสูตรนะคะสูตรวันนี้ที่แอดจะให้ก็คือสูตร สูตรสิบล่างนะคะทุกคน สิบล่างบวกกับ บวก หน่วยล่างนะคะ หน่วยล่าง นี่นะคะ แล้วก็ เพิ่มนะคะเพิ่มแต้มนะคะทุกคนเพิ่มแต้มไปอีกจากที่เราได้สูตรมายังไงนะคะแล้วก็เพิ่มแต้มไปอีกห้าก็จะรวมเป็นหกตัวนะคะ หกตัวนี้หกตัวนี้นะคะทุกคนมันจะมีต้นทุนอยู่ที่หกสิบบาทนะคะถ้าเราเล่นรอบละหนึ่งบาทนะคะนี่ เล่นหนึ่งบาททุนหกสิบกำไรจะได้สามสิบต่อรอบนะคะแต่ว่าแอดเล่นห้าบาทนะคะทุนสาม สามร้อยกำไรก็จะได้รอบละหนึ่งร้อยห้าสิบวันนี้แอดเล่นไปแล้วนะคะทุกคนวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่เมษายนหกห้านะคะเดี๋ยวแอดจะลองทำให้ดูนะคะทุกคนสูตรนี้เลยนะคะ เรามาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่นะคะรอบที่สามสิบห้าผลออกก็คือสี่หกศูนย์นะคะข้างล่างออกเจ็ดสามสูตรของเราก็คือสิบล่างสิบล่างของตัวนี้ก็คือเจ็ดนะคะ เจ็ด อ่ะเจ็ดบวกสามนะคะ เจ็ดบวกสามเท่ากับเท่าไหร่คะทุกคนเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบนะคะ สิบค่ะ เราก็ใช้ตัดตัวหน้าทิ้งนะคะเราจะใช้ตัวด้านหลังตัวเดียวนะคะก็นับไปได้ศูนย์แล้วใช่ไหมคะนับเพิ่มแต้มไปอีกห้าค่ะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราก็จะได้ผลลัพธ์เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ค่ะเราก็นำไป อ่า เราก็นำไปแทงนะคะคนไหนที่ไม่รู้ว่าปักสิบล่างเล่นยังไงนะคะทุกคนปักสิบล่างก็คือ เราไปกดที่คำว่าสองตัวล่างนะคะทุกคนกดสองตัวล่างแล้วก็รูดหน้านะคะก็จะเป็นตัวนี้เขาเรียกว่าเล่นปักสิบล่างนะคะทุกคนค่ะตามนี้นะคะผลลัพธ์ที่เราได้นะคะคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ เราก็มาดูผลออกรอบที่สามสิบหกนะคะออกสอง เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ดเข้าไหมคะทุกคน ห้านะคะเรามีห้าไหมมีนะคะก็แสดงว่าเข้านะคะทุนวันนี้แอด เล่น หนึ่งพัน นะคะทุนเรามี หนึ่งพัน บาท เล่นรอบละห้าบาทนะคะทุนของเราก็คือสามร้อยบาทนะคะ ทุนเราสามร้อยบาทเข้านะคะจะได้ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ ไม่เสียนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ก็ได้กำไรไปหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รอบแรกนะคะ อันนี้รอบแรกเราได้กำไรไปหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะคะ ทุกคน ต่อไป รอบต่อไปนะคะ เราก็เอาเหมือนเดิมค่ะ เอารอบด้านบนนะคะ ห้าบวกเจ็ดเนาะ ห้าบวกเจ็ดนะคะ ทุกคน ห้าบวกเจ็ดเท่ากับ ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบสองนะคะ เราตัดตัวข้างหน้าทิ้งนะคะ แล้วก็ได้สองบวกเพิ่มนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ แล้วก็มาดูรอบถัดไป อันนี้ทุนสามร้อยบาทเนาะ ทุนสามร้อย เข้าไหมคะทุกคน ห้านะคะ ผลปรากฏว่าผลออกห้านะคะ เราได้ไหมคะ มีนะคะ ก็ถือว่าได้ อ่า ได้อีกเลย สี่ร้อยห้าสิบนะคะ กำไรก็อีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ มันก็มี เข้ามีหลุดนะคะทุกคน อ่ะ ต่อไปเหมือนเดิมค่ะ ห้า หลักสิบล่างนะคะ บวกห้า อ่า ห้าบวกศูนย์ กับหน่วยล่างนะคะ บวกกันเท่ากับ ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า อ่า ไม่ต้องตัดตัวไหนทิ้งนะคะ มีตัวเดียวก็เอาตัวเดียว ห้า นับเพิ่มไปอีกค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เนาะ รอบนี้เข้าไหมคะทุกคน ผลออก ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด นะคะ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ นะคะ เราดูผลที่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ หลักสิบนะคะ สิบล่างนะคะ ศูนย์เข้านะคะ เราได้อยู่นะคะ ไปค่ะ วันนี้ อ่ะ สามร้อย ได้มา สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ กำไรเรา หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนนี้เราได้กำไรทั้งหมด สามร้อย สี่ร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะคะ ทุกคน สามรอบนี้ อ่ะ ต่อไปนะคะ แอดไม่ได้ทำสูตรเล่นนะคะ อ่า เพื่อนๆไปดูได้นะคะ เดี๋ยว แอดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ อันนี้คือของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ แอดเล่นมาแล้วนะคะ ก็เลยสูตรมันเดินดีก็เลยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ว่าสูตรมันไปได้ดีตัวนี้ทุกคนก็เอาไปเล่นดูนะคะ ต่อไปนะคะ ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ด เช่นเคยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เท่ากับ ศูนย์บวกเจ็ด ก็เท่ากับเจ็ดนะคะ แล้วก็เล่นตัวเดียวเลยค่ะ เจ็ด ก็นับเพิ่ม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง อ่ะ หนึ่ง สอง นะคะ ผลออกมา แปด หนึ่ง หนึ่ง รอบที่ สามสิบเก้า นะคะ แปด แปด หนึ่ง แปด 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 นะคะ แปด เรามีไหมคะ แปด มีนะคะ เข้าค่ะ ทุน สามร้อย ได้ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ กำไรเราก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นะคะ อันนี้แอดเล่นรอบละ ห้า บาทนะคะ ใครเล่นรอบละ หนึ่ง บาทก็จะได้กำไร สามสิบ บาทต่อรอบนะคะ ต่อไปค่ะ แปดบวกแปดนะคะ ด้านบนเหมือนเดิม แปด แปด สิบหก แล้วก็เอาหลักสุดท้ายนะคะ ก็หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดตัวนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ หกตัวค่ะ ขอโทษ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ โอเค ผลออกมารอบที่สี่สิบนะคะ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด มีไหมคะ เลขเจ็ด เจ็ด มีนะคะ เข้าอีกแล้วค่ะ กินเต็มๆค่ะรอบนี้ อ่ะ ทุนสามร้อยเนาะ ได้สี่ร้อยห้าสิบ เสีย ไม่ได้เสียเนาะ กำไรร้อยห้าสิบ โอเคค่ะ รอบถัดไป เหมือนเดิมค่ะ เจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ เจ็ด เจ็ดสิบสี่นะคะทุกคน เราไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเลยนะคะ สูตรง่ายๆ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า รอบต่อไป รอบที่สี่สิบเอ็ด ผลออก แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ นะคะ เจ็ด มีไหมคะ เรามีเจ็ดไหม เจ็ด มีค่ะ สูตรนี้เดินดีมากเลยนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะนำไปเล่นนะคะ แอดแนะนำว่าให้ทดทดลองสูตรดูก่อนนะคะ สัก สองสาม รอบนะคะ ถ้าเดินดีค่อยเล่นนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้แอดเล่นสูตรนี้มันเดินดีก็เลยจะมาแนะนำทุกคนดูนะคะ เห็นไหมคะ โอเค ต่อไปค่ะเหมือนเดิมค่ะ เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์ ได้เจ็ดนะคะ แล้วก็ เจ็ด นำเจ็ดมาตั้งแล้วก็นับเพิ่มนะคะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ ผลรอบที่สี่สิบสองออก สี่ แปด ห้า ศูนย์ สาม นะคะ เรียบร้อยได้อีกแล้วค่ะทุกคน ทุนสามร้อยเนาะ สี่ร้อยห้าสิบ นี่ค่ะ ต่อไปทำเหมือนเดิมค่ะ ยกหลักสิบล่างลงมา บวกกับหลักหน่วยล่างนะคะ นี่ ศูนย์บวกสามได้เท่าไหร่คะ ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามเนาะ ก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ มาดูผลรอบต่อไปนะคะ ว่าออกอะไร รอบที่สี่สิบสามนะคะ ออก ศูนย์ สาม สาม หก เจ็ด เลขหกมีไหมคะ ผลลัพธ์ที่เราหาได้ อ่า มีนะคะ มี สามร้อยนะคะ เว็บนี้นะคะ แอดชอบเล่นมากเพราะว่าสูตรเดินดีมาก แอดจะพยายามหาสูตรมาเพิ่มให้กับเพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้นำไปเล่นดูนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ หกบวกเจ็ดค่ะ หกบวกเจ็ดนะคะเพื่อนๆ หกบวกเจ็ด เท่ากับ สิบสามนะคะ สิบสาม ก็เอาสามมาตั้ง ต่อไปนะคะทุกคน สามมาตั้งนะคะ สามก็นับเพิ่มนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ผลรอบที่ สี่สิบสี่ นะคะ ออก สามศูนย์สามสามสี่ นะคะ สามศูนย์สามสามสี่ เลขสามเรามีไหมคะ ผลที่เราหาได้ สามมีนะคะ รอบ เอ่อ วันนี้แบบสูตรนี้เดินดีมาก กำไรล้นมือเลยค่ะวันนี้ อ่ะ ต่อไปนะคะ สามบวกสี่ อ่า เพื่อนๆลองเอาไปเล่นห้องอื่นดูนะคะ แล้วก็ลองสูตรนี้มันใช้ได้หลายห้องนะคะ แล้วก็ลองเทสสูตรดูสักหนึ่งสองสามรอบอะไรเงี้ย ถ้าสูตรเดินดีก็แนะนำให้เล่นเลยนะคะ สี่บวกสามได้เจ็ดนะคะ เจ็ดมาตั้ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ ผลรอบที่ สี่สิบห้า นะคะ ออก เจ็ด สาม หก เก้า ศูนย์ เก้า มีไหมคะ เก้า มีนะคะทุกคน รับค่ะ สูตรนี้ สูตรนี้ที่แอดเอามาให้นี้นะคะ ไม่หลุดสักรอบเลยนะคะทุกคน วันนี้นะคะ เนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เดี๋ยวถ้าใครอยากจะเล่นสูตรนี้เหมือนแอดนะคะ แอดก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ทุกคนก็ไปคลิกแล้วก็เข้าไปเล่นได้นะคะ สูตรนี้นำมาเล่นได้นะคะ แต่ว่าแต่ละวันเราก็ต้องเทสสูตรก่อนที่จะนำไปเล่นนะคะ อ่า วันนี้เราไม่ อ่า ทุนเรา หนึ่งพัน บาทนะคะ ผลเสียวันนี้เราไม่เสียนะคะ ถือว่าวันนี้เราได้กำไรนะคะ อ่า เราก็มาดูค่ะว่าวันนี้เราได้กำไรเท่าไหร่ อันนี้เล่นสิบรอบนะคะ ส่วนมาก สิบ รอบนี้ก็อยู่ประ ถ้าสมมุติว่ามันไหลดีเนี่ยมันจะเล่นประมาณ สิบ รอบ หลังจากนั้นก็เริ่มหลุดบ้างนะคะทุกคน แต่ปกติอะ สิบ รอบจะมีหลุดบ้างสักหนึ่ง หนึ่งถึงสองรอบนะคะ ที่จะหลุด แต่วันนี้สูตรเดินดีมากของสูตรนี้นะคะ อ่ะ กำไรที่เราได้ก็คือ อ่ะ นับกันนะคะอ่ากำไรของเราวันนี้ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เรามาเขียนกำไรทุน ทุนที่เรานำมาเล่นนะคะ แล้วก็กำไรที่เราได้ อ่ะ พันห้าร้อย สรุปวันนี้เราได้กำไรที่ พันห้าร้อย นะคะ ทุนเราก็ไม่ได้เสียเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นนำไปเล่นได้เลยนะคะ แล้วก็แอดก็จะนำสูตรดีๆแบบนี้มาแนะนำเพื่อนๆอีกนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าแอดจะเริ่มมาทำเกี่ยวกับสูตรแนวทางนี้ไว้ให้ทุกคนดูนะคะ ขอบคุณค่ะ